กำลังทำการเอ๊บ เอ๊บ
ย่านไม่ยึดเห็นบ่เอ๊ะมันมอนโพดละ ฟอง
ฮะ เพื่อเพิ่นเดินทางเมืองกันสามสามคนว่าซั่นเนาะ
ไปนี่จามมันไง
เออ สามคนสามคน อ่ายังบ่ได้เมื่อเนาะ ยังบ่สุกง่ายดอกเลยเนาะ โอ้ ฮ้อนเอาไปไปไปนั่งใส่ เบิ่งน้องน้ำ เด้ เออมันบ่มีเนาะ เออเออเออ
โอ้สบายดี
ยากบ่จี
มันบ่มีเนาะโอ้ได้อยู่บ่หลายๆเนาะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องกันเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่าวยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งบ่าวยาวเองก็อยู่ เฮือนอยู่ซานน้องน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าหลังจากที่ไป ใส่หืดใส่ยาให้ทางสาวเพชร พี่น้องกันเนาะแล้วก็ถือว่าดีขึ้นหลายกว่าเก่าแล้วเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตเบิ่งเฮือนซานของน้องน้ำ เนาะตอนนี้ กะ ใส่บานประตูว่าซั่นพี่น้องกันเนาะ โอ้ เบิ่งก่อน ฮึบ อืม เรียบร้อยแล้วบ่ โอ้ สบายดีสบายดี
เจ้าสบายดี
<coughs> โอ้ ติดที่แล้วเหรอเนาะ สบายดีสบายดี ป้าโต พี่น้องเลย อ่า ติดทอดใส่แล้วเนาะ มาเบิ่งก่อน อากาศดีได้อนี่น้องน้ำเนาะ ว่าดีกับบ่ดีพี่น้องฮ้อนเนาะ มาว่า สิว่าดีกับบ่ดีฮ้อน อากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่เฮ็ดบันไดพี่น้องกันบัดนี้เนาะ อ่า แล้วก็ตัวใหญ่ยังบ่ได้ใส่เนาะ อ่า ฮ้อนบ่ ฮ้อนหรือหนาว
ฮ้อน
ฮ้อนเนาะ
เฮ้ยสีดาว
เพิ่นวะ ขึ้นไปเบิ่งก่อน ขึ้นมาได้บ่ คลำ บ้า คลำเป็นจังได ฮะ ไผคลำ
เจ้าขึ้นบ่ได้
เจ้าน่ะขึ้นมา
ไหนจะมุดอะไรประมาณนี้นะ
คลำนี่แหละ
แล้วก็กันตามมันนี่
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาคลัมบ่ <laughs> เออ เออ พี่พี่น้องกันเนาะ จ้าจ้า โอ้ โห ได้จักอันแล้ว
ก็เลยสอนฮะ
ได้จักบานได้
อ้าวดีเลย บ้านเลย
ครับ
เฮ็ดแน่นๆตอนไม้ยังนั่นเลยมันทันได้แห้งเลย
ฮะ
เฮ็ดมันพอดีเลยยังมันเหี่ยวนั่นเป็นปองลาย
แม่นและ
เฮ็ดแน่นๆโลด
แม่นแม่นแม่น
อะไรกบละกบเด็กไปเชียร์ไปกินไงครับเจอ
อ่ายกเลยยกเลย
ถ้าเฮา เฮ็ด นั่นแหละมันสิเป็น
แม่
อ่าได้เลย
เฮ็ดรัวใบแหละมันสิ เวลามันเหี่ยวแล้วมันสิเป็นป้อง
เป็นปอง
จะต้องเลยเอ้า
อะไรเฮ็ดซ้ำนี่ก็ยังเป็นปองมื้อน่ะจะเบิ่งโลด
อ่าได้
อืม
อ่าอ่า
มันครับเลยเฮ็ดไม้เล็บนี่
แต่เป๊ะหนังหัง
เด้อ
อ่ายกเลยยกเลยยกเลย
เอาทำไมเลย
อากาศดีมื้อนี้
อืม
เอ้ หวานเลย อืม
Kawin,
อืม
taman
มันมันไป
Dan
หันปืนเลย หันปืนเลย เปลี่ยนสไลด์
โอ้ไปด้วย ผมรู้จักเลยภาษาเขาเอาเนาะ
บ่จักเลย
รู้จักเลย
จักแต่ ยัง
กูเซล
นึก
นึก
<laughs> นึก เออได้แล้วนึก ฮ้อน
ฮอน
นึก นึก
ภาษานั้นเนาะภาคนั้นทางหันเหนือนึก
เจ้าก็นึกแล้ววะ
น้องน้ำนี่โอ้ย
ปาอุ่น
ภาษาเฮาละเอิก
เอาเอิกว่าซะ <laughs> บ่แม่นนึกว่าซะ
มันต่างเลยเข้าใจหมด
เอ อ เอิกจ้ะนะ เอิกนี่ฮ้อนโลดเนาะ เออเออเอาพี่น้องเลย ได้ทานได้สองอันบ่ อืม นี่ อัดเข้ามาเต็บ
ยังแก้ไขลำลังรอบตัวนี้เรายังบ่ทันได้อันนั้นเอา
อืม
ติดนะ
เกียร์ไหมเนาะ
มาใกล้ๆแล้วไหม
ใส่พอดีพอดีเลย
เอาเลยเอาก็ตัวเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฮะ
เอาเลย
ได้แกงไหมเออที่ทำได้
อึ๊บ
แต่ว่ามันไม่เลย ก็ว่า
อ่า
เออ
เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ
ดีเนาะเห็นไหมเนาะ
นึก
เอ็นไอนะ
อ๋อลืออ๋อลือ
มันมอนลายจะได้มันก็เข้าไปแล้ว
เอ่อ มี ไพ่อันถือบ่เลขว่านี่ คนนี้ว่าถือนะ
อีกห้าพัน
สี่แสน
โอ้ยก็กล้วยบ่
เจ้าไม่ได้ใช้บ่
เอาไปเอา
เฮ้ยคนว่าเอาประมาณเนี่ยว่าเล็กนาคนั่นอยู่นาคยาคูนาคโคกกับว่า
เอาบ่เสียง
ว่าเสียงขึ้นมา
ไล่อยู่เพิ่น
สามพัน
สามพัน โอ้ยก็กล้วยนี่อาถรรพ์ได้ก็กล้วยนี่เนาะ
ต้องเทื่อแล้วเสียง
สองเทื่อได้ก็กล้วยนี่ โอ้
คือว่าเฮงนี่เนาะ
เฮงเลย เพิ่นสิให้สามเทื่อหรอก
สามเทื่อเลยยังเทื่อนึงเทื่อ
ยังอีกเทื่อนึงบัดนี้เนาะ
วันศุกร์ในเบิ่งแน่นอน
เจ้าไล่เทื่อเจ้าน่ะ
ฮะ
เจ้ากระซองแล้วบ่
บ่ทีเดียวเนี่ย
แต่หาเทื่อนึงเนาะเจ้าเนาะ ถึกเท่าไรเจ้าน่ะห้าพันบ่
ห้าพัน
โอ
ใช่เราเจอในยีจอบล้านเลย
้ กล้วยอาถรรพ์ได้พี่น้องเอ้ยถึกไล่กับเพิ่นดิ
เปียได้เจ้าล้าน
อืมเราซื้อเล็กนาคไล่เล็กนาคให้เราอีดีสั่ง เฮาเราบ่ได้ซื้อเฮานะ
เราซื้อเลขยังบ่ว่า
ไปเล่นซื้อเล็กหนูผู้
แป้งนั่นแหละ
มันจัดเกียร์ เรียกได้เรียกได้จัดเกียร์
ไปทำไมแล้วนะ
เออ
ไปนะ
อ่าอะไรอะไร พากันกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
แล้วมันเป้าที่เวียเจอทำไม
กินข้าวเลย
จ้าแล้วจ้ากันยัง
จากกับโรตี
ฮะ
จากการิด
ยังคือยัง
ไหนไป
เครื่องใน อันอันจะตามไปบอก
จะ
จะรุดไหนจะรุด
จารุด จารุด รุดนี่คือหยัง คือหมู
หมู
เครื่องใน
อ๋อ โอ้เย็นเย็นนี่ว่าอะไรก็เย็นนี่
เย็นคือกันนะ
อ่ะเย็นกันบ่
ลาวเย็นเด้อ
ของเจ้าน่ะเย็นไว้เลย
ลาว
ลอย
ลาว
ลอย ลอย
เด้อเราเรา
เย็นเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
เย็นเย็นเยอะเรา ยาเลย ในเย็น
เอาพี่น้องเนาะ กำลังทำการเอ๊บ เอ๊บ
ยานไม่ยึดเห็นบ่เอ๊ะมันมอนโพดละ เป็นฟองนี่นะ
โอ้ พักพี่น้องกันเนาะ เออตึบตึบเลย
ครับตรงนี้ก็พอดีแล้ว
เลยนั่งได้แล้วบ่น้องน้ำ แห้งเลย
เจ็ดเมื่อวาน
แห้งแล้วบ่ โอ้ นั่งได้แล้วเนาะพี่น้องเลย
น้าบ่าวมากับใคร
มากับบาบุญเพิ่นออก
บ่เห็นเพิ่น
เพิ่นออกไปโหลดคลิปอยู่ทำไมเพิ่นออกมาเนาะ เออนั่งได้เรียบร้อยเนาะสีแห้งเลยพี่น้องเลย มื้อนี้ทีมงานเฮามาเบิดทุกคนนะบ่ เกือบมาเบิดทุกคนเลยเนาะ
ดู
อ่า ฮ่าบ่ได้ไปเยี่ยมสะเพชรบ่
ยัง
ยังบ่ได้ไปบ่
คาเวีย
เราใส่ยาอยู่เด้อ
ดู
อ่า
ได้เขาใส่ยา
ฮะ
ได้เขาใส่
ค่อยได้ใส่ เท่าไหร่บ่จังหวัด
ได้เงินนั่น
อ๋อสามแสนห้า ใส่ อ่าใส่ ใส่นั่นนะพี่น้องเทน้ำเกลือเนาะพอมันบ่เมื่อยแหละเนาะอืม พ่อไปใช้ทำไม
พอไปสอน
ไปสอนไปสอนใช่น่ะ
ไปสอนน้ำมงเขา
โอ้กินปลาได้ทำไมนี่เนาะ หวาย
จากใดจากโบ
จากไรจากบอก <laughs> ทำได้ก็ได้เนาะ
โดย
นึก
เอา
นึกนึกนี่ฮ้อนอะไรพี่น้องกันเนาะ เออ ป้าป้าไปเบิ่งน้ำสร้างคนผู้ใดพี่น้องกันเนาะ สไลบืนมือฮื้อก็แม่นอีกสร้างเพิ่นกล้าให้อีกสี่มื้อนะพี่น้องกันเนาะแม่น แม่นปิดจ็อบเนาะงานนี่ มีปิดจ็อบงานอีกสี่มื้อไปซะ แล้วพี่น้องกันปิดตำนานบัดนี้ น้องน้องน้ำเพิ่นเซบัดนี้ พี่น้องกันเนาะมีแต่หามือหายาม ขึ้นเทือนขึ้นซ่านบัดนี้พี่น้องกันเนาะ อ่า ทางบอดี้ก็ ยังบ่ทันมาฮอดเลยเนาะ
โดย
ทางบอดี้ประตูยังบ่ทันฮอดเนาะ อืม จะจะ กำลังใช้บานประตูพี่น้องเลยเนาะ ก็เสียงบัดเดินทางเมื่อมื้อนี้เนาะอืม
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้วมื้อนี้เนาะ
ไป
ฮะ เพื่อเพิ่นเดินทางเมื่อกันสามสามคนว่าซั่นเนาะ
ไปนี่โยจามันไง
สามคนสามคน อ่ายังบ่ได้เมื่อเนาะ ยังหลายมื้อเติบอยู่ดอกสิได้เมื่อพี่น้องเอ้ยคำบ่มีเวียกจำเป็นเนาะ เออ เพิ่นละถ้าเบิ่งเฮือนซานน้องน้ำสำเร็จก่อนพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็ได้เนาะ เออ ยังดีที่มัน ร้อนหนาวๆ บัดร้อนแล้วก็มีลมมาเป็นมันเป็นบางช่วงบางตอนเย็นเนาะพี่น้องเอ้ย เออ ถือว่าเรียบร้อยแล้วนี่เนาะพี่ บานประตงบานประตูอันนี้เก็บขึ้นมาแต่เมื่อคืนนี่บ่
โดยเจ็บเก็บเป็นเสา
อืม อันนี้พ่อก็นอนอยู่นี่บ่ตอนนี้
โดย
อ๋อ ขึ้นมานอนนำกันจักคนน่ะอยู่นี่
สามคน
สามคน อืม มี เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย เอ่อเฮือนน้องน้ำนี่นอนไวแท้ว่าซั่นพี่น้อง จำเป็นพี่น้องมันบ่มีหม้องนอนเนาะ เออ จำเป็นพี่น้องเอ้ยเข้ามาเพิ่นแล้วแล้วก็ ให้น้องเอา เจ้าอยากให้มันงามคือน้องปูนานะ
อืม
อ่าเอาน้ำ เอาน้ำเช็ดเนาะเอาน้ำใส่ผ้าแล้วก็ถู มันจั่งเหลือบน้องน้ำไป
โดย
มันจั่งบ่เป็นขี้ฝุ่นก็เห็นบ่คือคือน้องปูนานะ พอแล้วสิ เช็ดเอี่ยมอ่องตลอดเด้เนาะ งามคือน้องปูนานะกะพี่น้องเอ้ย อ่า มันกำลังเกลี่ย ใส่ บานประตูพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนี่ยมันสิได้ใส่บานประตูน้อยมื้อนี้มันสิได้ใส่ตัวใหญ่แล้วเนาะ อ๋อโอ้น้ำกินเฮือนเจ้าคือหลายแท้เนาะ อืม กินได้บ่นี่ ไอ้ไอ้กินได้ไหมไอ้กินได้บ่นี่
กินได้
กินเด้อ อยากอยาก เบิดน้ำกินเลย เออ อยู่น้ำ <laughs> เออ ตั้งบ่เสียงบ่ซื้อมาให้
โดย
อืม อืม
เออ มันก็เลยอย่าฟัง
ใส่ไฟ ใส่ใส่
อ่ะ
พูดถึงใส่ไฟนี่เนาะ หลอดไฟเพิ่นนี่เพิ่นให้ได้สองหลอดแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพิ่มอีกบ่ได้บ่
แต่ว่าเจ้าลมน้ำเพิ่นเด้
หึ
ไม่เบอร์เรา
เพราะว่า มันบ่ได้เนาะเพราะว่าน่าสิบ่ได้เนาะ
บอกว่าสำหรับลำลอดเรือกับเพิ่นเพิ่มอยู่แล้ว
เออ
สามดอก สามดอกหนึ่งใช่ป่ะ
เพิ่นเพิ่น
เพิ่นก็คนมาง่ายอยู่นะบนนี้นะ
อืม
คนง่ายอยู่นะเรา มักม่วนอยู่
อืมๆเพิ่นสิให้
อืม
คำว่าเพิ่มให้เพิ่นก็สิเพิ่มให้ประมาณหลอดหนึ่งแหล้วเนาะ
เออลำรอดหนึ่งมันเสียได้อยู่แล้ว
เออ มันอยู่มาตรฐานของเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เพราะว่าผู้ใหญ่ถามมาว่า อยากไล่ติดอยู่หม้องนี้หลอดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อยากให้ติดอยู่นี่หม้องนี้หลอดหนึ่ง ให้ติดอยู่หม้องนี้หลอดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เป็นสาม สี่ ห้าห้าทางลุ่มเนาะมัน ในจำนวนเงินหมื่นหนึ่งนี่มันบ่ยาวว่ามันบ่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออยากยากเนาะ มีแต่ว่าเราซื้อเพิ่มเอาให้เพิ่นติดเอาน่ะไล่
เสื้อเพิ่นก็เพิ่มได้แล้วลำดอก
อืม
อืมเพิ่นมันง่ายอยู่แล้ว
อืม
เช้านี้เพิ่น เช้านี้เพิ่นเอาเบอร์ให้ว่าทางทีมงานมันจะได้เบอร์แล้วเรา บอกเด้อให้เขาโทรหาไว้
อืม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 
นั่นว่ามีหยังก็เพิ่นจะขอลำดอกเพิ่นก็ได้อยู่แล้วเพิ่มลำดอก
อืม เต็มที่นี่เพิ่นให้จักดอกพอ โอ้พี่น้องเนาะ คอน ติด อ่า บานประตูพี่น้องเนาะ คำว่าเต็มที่เพิ่นเพิ่มให้ก็สิเพิ่มให้แต่ อีกหลอดนึงนะเนาะ
แม่น
เออ คำว่าสี่ห้าหลอดคือสิบ่ได้แล้วเนาะ
แม่นเลย
<laughs> เอ่อมาตรฐานเพิ่นอยู่หั่นเด้พี่น้องเนาะ ที่บ่ยาว ใช้งานเพิ่นมาก็มีแต่ส่ำนั้นพี่น้องเนาะคำว่าเราอยากให้เพิ่นติดก็มีแต่ซื้อให้เพิ่นเพิ่มเนาะ
ก็ไม่บ้าง
โอ้ไงพี่น้องเนาะป้าสลงปะ ยังไง ไงค่อนกลุ่มกุ้มมันคลำไหมน้องน้ำไหม คลำ คลำ
ลำยัง
คลำลงโหลดเรา
เอ้าเบาดูก่อน
โหลดลงเอา
นั่นแหละ
ครับ
แม่ น่าจะกาแฟเลยแหละ
ไปบ่
ได้ป่ะ
ยังบนนี้
อะไรเนาะ
แม่นบ่
เจียวพี่น้องเนาะ
วันนี้วันนี้เอาเจอ
ครับ อืม แล้วหนึ่งยังอะเนาะเบิ่งปะ
ข้าว
หนึ่งข้าวบ่
โดย
ยังบ่สุกอยู่บ่
ยัง
หนึ่งข้าว ถ้าอันว่านั่นบ่
โดย
ถ้าปลาบ่
แม่น
ปลาท่านได้มาหนึ่งเลย เออ <laughs> ไผ เป็นยังบ่สุกง่ายดอกเลยเนาะ โอ้ ฮ้อนเอาไปไปไปนั่งอยู่เตียง ยังเลย เป็นอะไรแม่ ฮ้อนเอาบ่ นึก เห็นนะ
แม่
นึก ฮ้อนนี่นึกก็เลยพี่น้องเนาะ เออ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนึก แล้วไปหาปลาอะติ
โดย
เออ ไปซ่อนเอาบ่น่ะคือไปไปว่านเอา
ไปสอน
ไปซ่อน
โดย
โอ้ไปกับหมู่บ่
กับน้องข้อย
ไปกับน้อง
โดย
น้องน้อยๆนะ
บ่แม่นน้องผู้ใหญ่นะ
น้องผู้ใหญ่
เขาอันนั้นสอนมุ้ง
ฮะ
เขาสอนมุ้ง
ซ่อนอยู่เซ่บ่คือสิน้อง
อยู่น้อง
น้องไผน่ะ
น้องสะเขาอยู่พุ่น
อ้าวเพิ่นบ่ให้บ่ซะ
บ่เขาให้ลง เพิ่นให้ลง
เออเอาก็ดีแท้ เพิ่นให้ลงติ
โดย
น้องลานเอง
อ๋อร้านร้านเจ้าของเอง
โดย
เออก็ว่าซั่นแหละเนาะ <laughs> น้องเขาว่าซั่นเนาะ
แม่
เออ เออๆๆเอาก็พังเบิ่งพี่น้องเราสิได้ปลา มาแกงกินบ่พี่น้องพอได้กินแลงบ่เนาะ
กินเที่ยง
กินเที่ยงนี่บ่
โดย
นึ่งข้าวถ่านี่แม่นบ่นี่
แม่
ปลาเลี้ยงนี่บ่ ไปซ่อนเอาปลาน้อยติติ
แม่นปลาน้อยๆนะ
อืมอืมๆๆจ้าๆปลาสามีแต่ว่าอ้ายออกไปป่าก่อนนะน้องเด้อ
โดย
เนาะ ฮ้อนอ้าวมีแต่ว่าพังเบิ่งตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งใหม่เด้อ
โดย
เออ อ่าเด้อ ฮ้อนอ้าว อืมๆได้อยู่ได้อยู่ได้กินกะ นั่นแหละมาสู่สร้างเพิ่นกินเนาะ
โดย
มื้อนี้สร้างเพิ่นกินข้าวกับหยังจ๊ะ
มื้อนี้มื้อเช้านี่
เออ
กินข้าวกับเครื่องใน
อืมเออแม่นเนาะเจ้าว่าเครื่องหมูเนาะ
โดย
เออๆซื้อบ่
ซื้อ
อืมไปซื้ออยู่ไสน่ะ
สร้างเสื้อซื้อเองมื้อนี้
สัวสร้างเพิ่นลงมือสร้างซื้อเองเลย
โดย
อื
มันมื้อใดสร้างบ่ได้ซื้อข้อยซื้อเอง
ม อืมๆเปลี่ยนกันซื้อเนาะ
โดย
กินนำกันนี่เรามาเลย เออ
ไว้
ไล่บ่ ใส่ บ่ได้ เอา หนึ่งข้าวเต็มหวดบัดนี้ บ่ได้บ่ บ่ได้โตเลย ใส่ เบิ่งดูน้องน้ำ เด้ เออมันบ่มีเนาะ เออๆๆๆ
ยากบ่จี
มันบ่มีเนาะโอ้ได้อยู่บ่ได้หลายเนาะ
เนาะ
สิได้กินบัด
โจก็
จีคือแซ่บอยู่
มกบ่ปลา
ใช่อะ ยะยอกา
โอ้ โจเลยใช้ฟังเนี่ยเนี่ย
เออ
เออเปิดไปค่ะ
กล้องเพื่อค่ะ
เออ ไปสามีแต่ว่าอ้ายไปป้าก่อนเด้อน้องเด้อเดี๋ยวเราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินรถเนาะ
โดย
<laughs> เดี๋ยวโดยไปป้าก่อนเด้อ จ้าจ้า เอาโอเคจ้ะพี่น้องเนาะมีแต่ว่า ยังออกไปป้าก่อนพี่น้องบุญขอบคุณหลายๆเนาะ อ่านี่เด้ ก็ ไล่บ่หลายเนาะพอเรามาแต่ไปหาปลาพอได้ให้สร้างกินนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกพี่น้องหาหยังอยู่ได้กิน มาให้กินเนาะเอาขอบคุณขอบคุณเบิดกุสู่ทุกคนเทือนซ่านน้องน้ำตอนนี้ก็กำลัง อ่า ตอกผาไม้ อ่าบ่แม่นใส่บานประตูพี่น้องเนาะเว้าผิดบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อทางบ่ยาวก็ได้เนาะเอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่พ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้าคลิปนี้ขอขอบคุญขอบคุณอยู่ดีมีแรงเบิดทุกๆท่านเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยทั้งปวงไปแล้วพี่น้องสบายดี